วันนี้เราจะพาไปเที่ยวชุมชนยลวิถีถนนสายวัฒนธรรม บ้านเก่าริมน้ำประแส ตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแสเป็นตลาดชุมชนเก่า อยู่ที่ปากน้ำประแสจังหวัดระยอง เป็นชุมชนโบราณในตลาดเป็นทั้งชุมชนตลาดและร้านค้า ที่ขายอาหารทะเลและของคาวและของหวาน ตลาดบ้านเก่าริมน้ำประแสสามารถเดินเล่นเที่ยวชมได้ทุกวัน แต่วันเสาร์และอาทิตย์จะมีร้านค้าเปิดเยอะกว่า ตลาดเช้าจะมีขายอาหารเช้าทั่วไป เช่น ข้าวเหนียวหมูปิ้ง หมูสะเต๊ะ ไก่ย่าง โจ๊ก น้ำเต้าหู้ปาท่องโก๋ ขนมครก ขนมหวาน อาหารคาว กับข้าวต่างๆ และอาหารสด ทั้งอาหารทะเล หมูไก่ และเนื้อสัตว์ ส่วนตอนกลางคืน บางห้องเปิดเป็นร้านอาหาร มีร้านอาหารขายหลากหลายทั่วไปให้เลือกกิน สามารถเดินเข้าจากทางเข้าไปในตลาด เดินเล่นชิลๆประมาณ สิบ นาที ถึงตลาด หรือจะนั่งรถสามล้อพ่วงข้าง ค่าโดยสารคนละ สิบห้า บาทก็ได้ ด้านในตลาดบ้านเรือนทำจากไม้ มีมุมหลากหลายให้ถ่ายรูป และถือเป็นจุดเช็คอินของปากน้ำประแส ที่เวลาไปเที่ยวระยอง ก็ต้องไปเที่ยวสักครั้งหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆชอบตลาดไม้แนวเก่าๆคลาสสิก ห้ามพลาดที่นี่เลย